สวัสดีครับน้องๆนักเรียนชั้นป .1 สำหรับคลิปนี้เราเริ่มต้นบทใหม่ก็คือ Chapter 5 บทที่ 5 ในเรื่องของ Addition and Subtraction การบวกและการลบ within 20 จำนวนที่มีค่าไม่เกิน 20 ในประเด็นแรกก็คือ ways to add ซึ่งหมายความว่าวิธีในการบวกมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ มาดูวิธีแรก adding by using a number line ซึ่งหมายความว่าการบวกโดยการใช้เส้นจำนวน number line เส้นจำนวน อันเนี้ยเราคุ้นเคยมาบ้างแล้ว เพราะว่าเราเคยผ่านตาเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ดูโจทย์นะลูก 7 บวก 5 มันเท่ากับ 12 ในการบวกด้วยการใช้เส้นจำนวนนี้นะครับ เราก็จะต้องมีเส้นจำนวน ตั้งแต่ 0 เนี่ยไล่ไปทางขวามือจนถึง 20 เลยนะ แล้วก็แบ่งออกเป็นช่วงๆเท่าๆกันเป็น 20 ช่วงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มต้นที่ 0 นะ ลากเส้นจาก 0 เนี่ยไปตามจำนวนของเลขที่เป็นตัวตั้งก็คือ 7 ใช่ไหม ก็ลากไปถึง 7 ปึ๊บ แล้วเราก็เขียนกรอบสี่เหลี่ยมเอาไว้ที่เลข 7 ซึ่งเป็นตัวตั้ง 7 บวกกับอะไรครับ บวกกับ 5 เราก็ขีดเส้นโค้งต่อไปอีก 5 สเต็ป 1 2 3 4 5 มีหัวลูกศรเรียบร้อยเลยนะลูก มันก็ไปตกอยู่ที่ 12 เราก็วาดกรอบสี่เหลี่ยมที่ 12 นี้ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ข้างบนเส้นโค้งตัวตั้งเราก็ใส่เลข 7 ด้วยนะ ตรงตัวบวกเนี่ยเราก็ใส่ว่าบวก 5 เข้าไปด้วย เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง และได้คำตอบที่แม่นยำและไม่ผิดพลาดนะครับ อันนี้เป็นการบวกโดยอาศัยเส้นของจำนวน ต่อไปอีกวิธีหนึ่งก็คือ การบวกด้วยการจัดกลุ่มให้เป็น 10 adding by making 10 ทำยังไงลูก ดูโจทย์นะลูก 8 บวก 5 เท่ากับ 13 จากโจทย์นี้ ถ้าเรามาบวกกันเลย มันก็ได้นะ ได้เท่ากับ 13 ใช่ไหม แต่ว่ามันมีวิธีที่เขาแนะนำอาจจะง่ายสำหรับพวกเรา นั่นก็คือว่าเรามาจัดกลุ่มให้มันเป็น 10 ก่อน แล้วจำนวนที่เหลือเนี่ยเป็นเท่าไหร่ก็ค่อยไปบวกนะครับดูรูปนกที่เขาวาดมาให้กับพวกเราได้ดูนี้นะลูกนะ นกเนี่ยก็ มีจำนวน 2 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มของพวกตัวตั้งใช่ไหมก็มี 8 ตัว อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็น ตัวบวก มี 5 ตัว แล้วบวกกันแบบนี้ครูบอกแล้วว่าก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ แต่มันจะง่ายกว่าถ้าเราจัดกลุ่มให้มันเป็น 10 เสียก่อนนะ จาก 8 ก็บวกไปอีก2ปึ๊บเป็น 10 ใช่ไหมลูก 10 แล้วมันเหลืออีกเท่าไหร่ล่ะครับ เหลืออีก 3 ตัว 1 2 3 ก็กลายเป็น 10 บวก 3 นั่นก็คือคำตอบของมันในข้อนี้เท่ากับ 13 นั่นเองดูคำอธิบายตรงนี้ก็ได้นะครับ จาก 8 บวก 5 นะ เราทำการแยก เลข 5 ออกเป็น 2 จำนวนก็คือ 2 แล้วก็ 3 ใช่ไหมครับ เพื่อว่าเราจะได้นำ2เนี่ยที่แยกออกมาจาก 5 เนี่ยนะลูกนะ ไปบวกกับ 8 เมื่อ 2 กับ 8 มันบวกกัน นะ มันก็จะเท่ากับ 10 ทีนี้ เลขที่แยกออกมาจาก 5 อีกจำนวนหนึ่งมันยังเหลืออยู่ก็คือเลข 3 เราก็เอา 3 เนี่ย มาบวกกับ 10 ปึ๊บ เรียบร้อยเลย ได้เท่ากับ 13 นั่นเอง ต่อไปอีกวิธีหนึ่งที่เขาแนะนำมานั่นก็คือ adding the ones หมายความว่าการบวกกับหลักหน่วย มันเป็นอย่างไร โจทย์เขาให้มาว่า 12 บวก 4 เท่ากับ 16 นักเรียนดูรูปนะลูกนะ มันก็จะมีรูปมาให้กับพวกเราเป็นรูปของต้นไม้นะ ตรงนี้ใช่ไหมลูก ก็จะมีต้นไม้ 12 ต้นในกลุ่มที่ 1 ซึ่งเป็น จำนวนตัวตั้ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ 4 ต้น ซึ่งเป็น ตัวบวก มันสอดคล้องกับ การบวกที่เขาแนะนำข้างบนนี้เลยนะครับ ก็คืออันดับแรกให้เรา จัด ต้นไม้ออกเป็น 10 ก่อนนะ จาก 12 เราตัดออกไป 2 ใช่ไหม เราให้มันเป็นกลุ่มแรก 10 ก่อนนะ เอาละรวมกันได้ 10 นะครับ ต่อไปก็ไปบวกกับที่เหลือ ก็คือ 2 บวกกับ 4 ซึ่งมันเท่ากับ 6 นะ ก็คือ สรุปแล้วข้อนี้เราจะเหลือเพียง 10 บวก 6 10 เนี่ย ก็เป็นหลัก 10 ใช่ไหมมีเลข 2 ตัว ทีนี้ 6 เนี่ยมันเป็นหลักหน่วยมันเป็นเลขโดดมีเลขแค่ตัวเดียว 10 บวกกับ 6 มันก็ง่ายมากเลยคำตอบคือ 16 ถ้าเรามองด้วยตาเปล่า 12 บวก 4 บางทีสำหรับพวกเราน้องๆป.1 อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ถ้า 10 บวกกับ 6 เนี่ย ชัดเจนเลยว่ามันต้องได้ 16 ใช่ไหมลูกอ่ะนักเรียนดูตัวเลขตรงนี้ก็ได้ที่เขาอธิบายนะลูกนะ 12 เดิม แทนที่เราจะเอา 12 ไปบวก 4 เลยทันที เราก็แยก 12 ออกเป็น 2 จำนวน จำนวนแรกก็คือ 10 นะครับ จำนวนที่ 2 ก็คือ 2 นะ และอีกจำนวนหนึ่งก็คือ 4 ทีนี้ จาก 12 บวก 4 มันก็จะเท่ากับ 10 นะ ซึ่งมาจากตรงนี้ใช่ไหมลูก เนี่ยนะ 10 บวกกับ 6 6 มาจาก 4 บวกกับ 2 นี่ไงลูกนะ มันก็จะเท่ากับ 16 นั่นเอง ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับ addition of three one digit numbers ซึ่งหมายความว่าการบวกจำนวนที่มีเลข 1 ตัว ก็คืออย่างเช่น 6 เนี่ยนะ 1 ตัวเห็นไหมลูก 2 ก็ 1 ตัว 7 ก็ 1 ตัวใช่ไหม ทีนี้การบวกเลข 1 ตัวเนี่ยไม่ใช่บวกแค่เพียง 2 จำนวนเท่านั้น แต่ตรงนี้เป็นการบวกถึง 3 จำนวนเลยนะครับ ดูตัวอย่างนะลูก example 6 บวก 2 บวก 7 ก็เท่ากับ 6 บวก 2 ซึ่งจัดกลุ่มเป็นกลุ่มแรกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเห็นไหมลูก แล้วก็บวกกับ 7 ทีนี้ 6 บวก 2 มันเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 8 มันก็จะเหลือ 8 บวก 7 ใช่ไหม จาก 6 บวก 2 บวก 7 ก็กลายเป็น 6 บวก 2 ตรงนี้ได้ 8 แล้วก็บวกกับ 7 นะ 8 บวก 7 คำตอบสุดท้ายก็คือ 15 สรุปว่าตรงนี้เราจะต้องจัดกลุ่มนั่นเองนะครับ ให้ 2 ตัวแรกเนี่ยบวกกันก่อน หลังจากนั้นค่อยไปบวกเลขอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะครับ เอาละสำหรับการบวกก็เสร็จสิ้นมีเพียงเท่านี้นะครับ ประเด็นต่อไปที่เราจะศึกษาในบทนี้นั่นก็คือการลบนะ เริ่มต้นที่ ways to subtract วิธีในการลบ วิธีในการลบก็อาจจะเหมือนกับการบวกบ้างนะครับ นั่นก็คือวิธีการที่ 1 subtracting by using a number line ซึ่งหมายความว่าการลบโดยการใช้เส้นจำนวน number line เส้นจำนวน จำนวนที่ให้มาก็คือ 14 ลบ 3 ซึ่งเท่ากับ 11 เราก็ดูที่เส้นจำนวนนะลูก เริ่มตั้งแต่ 0 ไปถึง 20 เลยนะครับ เราก็เริ่มที่จะลากเส้นโค้งจาก 0 ไปถึง 14 ซึ่งเป็นจำนวนของตัวตั้งเนี่ยนะ 14 เนี่ยนะครับ เมื่อลากไปแล้วก็อย่าลืมว่าต้องเขียน 14 ไว้บนเส้นโค้งด้วยเพื่อความชัดเจนนะลูก แล้วก็เราก็จะต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมที่เลข 14 ที่เราลากลูกศรมาตกไว้ตรงนี้ด้วย เสร็จแล้วในการลบนั้นเราก็ต้อง นับเลขย้อนขึ้นมาใช่ไหมลูกตามเส้นจำนวนเนี่ยเราจะนับต่อไปข้างหน้ามันก็เป็นการบวกถูกไหมเราก็ต้องนับย้อนลงมา โดยการ ขีดเส้นโค้งทีละ step ไว้ข้างล่างนะครับแบบนี้เลย ไปกี่ step เนี่ย ตัวลบก็คือ3ใช่ไหมก็ไป3 step 1 2 แล้วก็3วาดหัวลูกศรให้เรียบร้อยนะครับปรากฏว่ามันไปตกที่เลข 11 ได้และคำตอบของข้อนี้ก็คือ 11 อย่าลืมเขียนลบ3ไว้ตรงใต้เส้นโค้งนี้ด้วยนะครับเอาละคำตอบ 11 ใช่ไหมก็ถูกต้องตรงนี้ อันนี้คือวิธีการแรก วิธีการต่อไป ก็คือ subtracting from ones ซึ่งหมายความว่าการลบจากหลักหน่วย โจทย์เขาบอกว่า there are 18 caps มีหมวก caps แปลว่าหมวกนะครับ ทั้งสิ้น 18 ใบ Six shirts have been sold out มี 6 ใบ ที่ถูกขายออกนะ sold out คำถามก็คือว่า how many caps are left มีหมวกที่ยังคงเหลืออยู่เนี่ย เท่าใด เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะครับว่า 18 นะลบกับ 6 ซึ่งมันก็จะ ได้คำตอบตรงนี้เขาก็เขียนเฉลยมาแล้วว่าเป็น 12 ถ้าเรา วาดรูปหมวกนะลงไป 18 รูป เราก็จะเริ่มวาดด้วยวิธีการง่ายๆว่า ให้จัดกลุ่ม กลุ่มแรกก็วาดไป 10 ใบลูกแบบนี้เลยนะ 10 ใบใช่ไหม อีกกลุ่มนึงล่ะมันก็จะเป็นจำนวนหมวก ที่เหลือจาก 10 นะก็คืออีกเท่าไหร่ อีก 8 ใบเห็นไหมครับ 18 แทนที่เราจะวาดไปเลย 18 ใบมันอาจจะทำให้เราสับสนเราก็สร้างเป็นกลุ่มก่อนกลุ่มแรกมี 10 ใบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านนอกซึ่งมีทั้งหมด 8 ใบ มันก็จะรวมเป็น 18 จาก รูปหมวกด้านบนนี้เราก็ดูตามลูกศรมานะครับ มันก็จะกลายเป็น รูปข้างบนเป๊ะเลยแต่ว่าหักลบไป 6 ใบ หักนอกกรอบสี่เหลี่ยมนะกรอบสี่เหลี่ยมนี้มี 10 ใบใช่ไหมครับนอกกรอบสี่เหลี่ยมมี 8 ใบเราฆ่าทิ้งไป 6 ใบ ทีนี้เวลาที่เราฆ่าทิ้งไป 6 ใบ เราสังเกตว่ามันมีหมวกที่เหลือ กี่ใบลูก 2 ใบ ใช่ไหมครับ 2 ใบ จาก 2 ใบนี้มันยังไม่ใช่คำตอบ เพราะว่าอย่าลืมเอาไปรวมกับกลุ่มแรกที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่มี 10 ใบด้วย นั่นก็คือ 10 ใช่ไหมเนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเท่ากับ 10 บวกกับ 2 นะ รวมเป็น 12 อันนี้คือหมวกที่เหลือก็คือ 12 อ่ะดูตรงนี้ก็ได้นะครับคำอธิบาย 18 ลบ 6 เท่ากับ 12 12 caps are left ซึ่งหมายความว่า 12 หมวกเนี่ยยังคงเหลืออยู่ นักเรียนสามารถสังเกตได้จากกรอบสี่เหลี่ยมนี้ซึ่งเป็นคำอธิบายให้เราได้เห็นชัดๆนะครับ 18 ลบกับ 6 ตามโจทย์เลยนะลูกนะ จาก 18 เนี่ยเราก็มาแยกออกเป็น 2จำนวนก็คือ 10 แล้วก็ 8 ทีนี้ 10 เนี่ยเราจะยังเก็บเอาไว้ไม่ต้องไปแตะมัน แล้วเอา 8 ดึงลงมา แล้วก็ไปลบกับตัวลบก็คือ 6 ใช่ไหมนี่ไงลูก 8 ลบกับ 6 มันก็จะเท่ากับ 2 นะ และ 2 นี้เราก็จะรวมกับ 10 เหมือนที่ครูได้อธิบายตามรูปภาพข้างบนนะครับ ก็จะกลายเป็น 10 บวก 2 นะ 10 คือตรงเนี้ยนะจำนวนที่ครูบอกว่าเก็บเอาไว้ก่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็บวกกับ 2 ก็คือมาจาก8ลบ6เนี่ยนะ 10 บวก 2 คำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 12 นั่นเอง และวิธีสุดท้ายอีกวิธีหนึ่งสำหรับการลบก็คือ subtracting from 10 ซึ่งหมายถึงการลบจาก 10 โจทย์บอกว่า there are 16 cupcakes มีคัพเค้กเนี่ย 16 ชิ้น The children eat 8 cupcakes พวกเด็กๆได้กินคัพเค้กไป 8 ชิ้น สุดท้ายแล้วโจทย์ถามว่า how many cupcakes are left มีคัพเค้กคงเหลืออยู่กี่ชิ้น เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่าดังนี้ก็คือ 16 ลบกับ 8 เท่ากับ 8 อันนี้เฉลยมาแล้วนะครับนะเราก็เริ่มดูที่รูปภาพ รูปภาพนี้แน่นอนว่าก็มีคัพเค้กอยู่ 16 คัพเค้กนะ ทีนี้ในการลบเนี่ยเราจะไม่ลบจากด้านนอกแล้ว เราจะเปลี่ยนมาลบที่ด้านในสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ มันแตกต่างจากการลบเมื่อสักครู่นี้ที่ลบนอกสี่เหลี่ยม เห็นไหมลูก ตัวอย่างนี้เนี่ยนะครับ เป็นการลบในสี่เหลี่ยมนี้เลย ถามว่าทำไมถึงลบในสี่เหลี่ยมนี้ เพราะว่าหลังจากที่จัดกลุ่ม 10 นะ กลุ่มแรกมี 10 ใช่ไหม อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันคือ 6 จากจำนวน 16 จำนวนเต็มๆเนี่ยคือ 16 ใช่ไหมครับ เวลาเรามาจัดเป็นกลุ่ม กลุ่มแรกเท่ากับ 10 กลุ่มที่ 2 คือ 6 ถ้าเราลบจากข้างนอกได้ไหมเอ่ย เพราะว่าตัวลบมันเป็น 8 เนี่ย 8 มาลบกับตรงเนี้ยได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะว่าคัพเค้กตรงนี้มันมีเพียงแค่ 6 เอง ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปลบจากด้านในกรอบสี่เหลี่ยมนะ เมื่อลบเสร็จแล้วเราก็ดูว่าจำนวนคัพเค้กที่เหลือในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือเท่าไหร่ลูก มันคือ 2 ใช่ไหมอ่ะ ก็เขียนเลขสรุปเอาไว้ว่า 2 ทีนี้ 2 ก็ต้องเอาไปบวกกับจำนวนคัพเค้กที่อยู่นอกสี่เหลี่ยม ก็คือกลุ่มข้างนอกเนี่ยมี 6 ชิ้น 2 ก็บวกกับ 6 มันก็จะได้เท่ากับคำตอบของข้อนี้ อ่ะ ดูชัดๆตรงนี้นะครับ 16 ลบ 8 มันเท่ากับ 8 คำตอบที่ได้ก็คือว่า 8 cupcakes are left ซึ่งหมายความว่ามีคัพเค้ก 8 ชิ้นเนี่ยที่ยังคงเหลืออยู่นะครับคำอธิบายของการลบในลักษณะนี้ก็อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้นะครับ นั่นก็คือจากโจทย์ 16 ลบ 8 เราเริ่มต้นด้วยการแยก 16 ออกเป็น 2 จำนวน นั่นก็คือ 6 กับ 10 6 ตรงนี้เราเก็บเอาไว้ เราจะไม่ยุ่งกับมันก่อน เราจะเอามาแค่ 10 ก่อนนะครับ 10 เราก็เอาไปลบกับตัวลบของโจทย์ มันก็คือ 8 ใช่ไหม10 ลบกับ 8 มันก็จะเท่ากับ 2 นะ เสร็จแล้วเราก็เอา 6 ที่เราเก็บเอาไว้ตรงนี้เนี่ยนะครับ เนี่ยมาตั้ง แล้วก็บวกกับ 2 ซึ่งเป็นผลลบของเมื่อสักครู่นี้นะ 6 บวก 2 มันก็จะเท่ากับ 8 เพียงเท่านี้เองนะครับ นักเรียนอาจจะสับสนบ้างนะลูกไม่เป็นไร แต่สรุปประเด็นเลยก็คือว่า หากว่าเราเอาจำนวนมาจัดกลุ่มให้เป็น 10 เนี่ย มันจะสะดวกในการหาคำตอบนะครับ นักเรียนก็ลองศึกษาดู และเดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราได้ฝึกทำด้วยนะครับ เอาละการเรียนรู้ในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ